ASWP Chanel วันนี้เราก็ยังอยู่ในเกม Three Kingdoms Hero M อยู่นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเอ้ยโทษทีครับ เราจะมา ตีบวกกันครับ เพราะการตีบวกถือว่าเป็นการเพิ่มความสามารถของตัวละครของเราเป็นอย่างมากครับ กล่าว สวัสดีทุกท่าน วันนี้แอด จะมีมาตีบวกอาวุธ ให้ดูกันนะครับ เป้าหมายของการตีบวกวันนี้ก็คือจะเป็นบวก เก้า สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด นะครับ สำหรับการตีบวกอาวุธวันนี้ แอดก็มี ไม้เท้า ตอนนี้แอดจะตีไม้เท้าครับ มันมีประมาณสัก ห้าหก อันครับ คอยรู้ว่าจะแตกกี่อันครับ เราจะผ่านเราจะได้ตามเป้าหมายของเราในกี่อัน ตอนแรกนะครับ เราก็ต้องมาบวกให้ได้ก่อนนะครับ ให้ได้บวกห้า ก็คือตัวนี้ให้เป็น standard ไว้ก่อนนะครับ ก็คือทุกอันจะต้องบวกห้าไว้ก่อน ถ้าสมมุติว่าบวกหก บวกหกเป็นต้นไปแล้ว มันขึ้นบวกเจ็ดเนี่ย มันจะแตกทันที นี่แหละเป้าหมายของเราก็คือจะต้องทำให้บวกห้าก่อน ถ้าเกิดบวกห้าตีไปแล้วปุ๊บ ถ้ามันแตกมาของของเรามันก็จะไม่หายครับ แต่ถ้าเกิดมันแตกมามันก็จะลดหลั่นลงไปเรื่อยๆ สำหรับการบวกห้านะ มันจะลดหลั่น สี่ สาม สอง หนึ่ง หรือว่าแม้บางทีก็วิ่งไปหนึ่งเลย แล้วก็เราตีบวกให้มันขึ้นมาบวกห้ามาอีกรอบนึง เพื่อเราจะตีให้ได้บวกหก บวกเจ็ด หรือว่าบวกแปด ถ้าแบบ โชคดีสุดๆก็คือจะได้บวกแปดมาหนึ่งชิ้น หลังจากตีบวกห้าแล้ว ตอนนี้แอดก็จะขายของที่ไม่จำเป็นทิ้งไปก่อนนะครับ <laughs> มันเยอะเกินไป เดี๋ยวมาจับมันมาบวกผิด เป้าหมายเราคือนาตีตอนตอนนี้คือเราจะตีเฉพาะอาวุธ น่าจะมีอยู่ สี่ห้า อันครับวันนี้ อ้าวมีบอสเกิดครับพี่น้อง ตอนนี้ผมสิงสถิตอยู่ที่เจียงโจวครับ ก็คือคอยไล่ตีบอสเจียงโจวตก เอาแล้วครับ ตอน <laughs> มีบอสอยู่ ก็ต้องวิ่งไปตีบอสกันครับ อันดับแรก ไม่ต้องรออะไรแล้วครับ เดี๋ยวมีคนแย่งครับ เพราะว่าของที่ drop จากบอสณตอนนี้ก็คือ มันจะ drop พวก skill skill ต่างๆนะครับ ในถ้าที่ผมสถิตอยู่ตรงนี้ก็คือมันจะมีที่ drop ที่ drop ก็คือไฟเพียวเพียวไฟเพียวล่าอะไรนะ เสาเพลิง เออใช่ เสาเพลิง แล้วก็ฮิวมู ฮิวมูถือว่าเป็น skill สำคัญของจอมยุทธและกุนซือเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนไฟไอ้ส่วนเสาไฟ เสาเพลิงเนี่ย มีความสำคัญกับทางจอมเวทอย่างมาก ตอนนี้ก็มีเสาไฟมีเสาเพลิงกับ กระบี่เทพลงทันนะครับ ที่เป็น skill เดี่ยวเอาไว้เก็บบอส อ้าวชิบหายละ ผมวิ่งมาผิดทางครับ มันออกตกครับไม่ได้ออกออก แป๊บนึงนะครับผมวิ่งไปดูบอสก่อน บอสตะวันออกครับผมวิ่งมาผิดไอ้ตัวดีครับบอสตะวันตกครับผมวิ่งมาผิดทาง มันจะตายอย่างเนาะ โอเคครับ <laughs> แป๊บนึงนะครับผมวิ่งไปหาบอสก่อน ตอนนี้ก็คือจะวิ่งอย่างเดียวครับในการล่าบอสสักตัวหนึ่ง ระหว่างแผนที่กับแผนที่โอ้โหแล้วก็ระยะทางในการวิ่งสักประมาณหนึ่งนาทีโดยประมาณครับหนึ่งถึงสองนาที แล้วแต่ความเร็วของม้าครับ อ้าวไม่ยักกระเจอวะ น่าจะอยู่กลางๆแผนที่ครับ บอสส่วนใหญ่นะครับจะอยู่กลางๆแผนที่จะเกิดอยู่ช่วงนั้น ถ้าเกิดปล่อยบอสหรือว่าปล่อยอะไรสักอย่างอ่ะยังไม่ตายครับเออชิบหายละ แป๊บนึงนะครับเมื่อกี้มันขึ้น บอสตายไปแล้วครับพี่น้อง มันตายไปแล้วแต่ว่ามีบอสที่เนิน อีกแผนที่นึงนะครับเมื่อกี้มันขึ้นให้ยูให้ดูอยู่ ผมน่าจะวิ่งมาเกอร์ครับตอนนี้ เสียใจครับบอสมันตายไปก่อนแล้วไม่ได้ตีครับนี่ครับบอสมันถ้าเกิดเป็นสัญลักษณ์รูปบอสตรงเนี้ยคือมันจะมีบอสอยู่อีกแผนที่นึงหรือว่าแผนที่ของเราถ้าเกิดมีแผนที่ของเราปุ๊บมันจะอยู่เราก็จะเห็นว่ามีบอสเกิดเป็นตัวสีส้มๆในแผนที่เป็นชื่อ monster ในแผนที่ โอเคครับผมอ๋อตายไปแล้วครับอีกตัวหนึ่งผมจะวิ่งไปดูสักหน่อย โอเคครับการตีบวกนะครับการตีบวกสามารถตีได้จากแผนที่ไหนก็ได้นะครับโดยที่ใช้ฟังก์ชัน โรงหลอมไอฟังก์ชันของการการตีบวกกับโรงหลอมก็คือเราสามารถจะเข้าไปตีที่โรงหลอมของเมืองแต่ละเมืองได้หรือว่ามาตีต่างหากอย่างนี้ก็ได้ครับเปอร์เซ็นต์เท่ากันครับ ตอนนี้ผมบวกห้าไปเกือบหมดแล้วครับเมื่อกี้ตอนนี้ผมจะขึ้นเป็นบวกอย่างอื่นก็คือบวกหก เจ็ดแล้วก็แปดครับแล้วแต่ว่ามัน ตอนที่บวกหนึ่งถึงบวกห้านะครับผมจะใช้เป็นเหล็กเทวะ จะเป็นเหล็กเทวะตัวนี้ ให้มันขึ้นไปตีให้มันเป็นบวกห้า ส่วนขึ้นบวกหก เจ็ด แปดเนี่ยผมจะใช้เป็นเหล็กอุกกาบาตนะครับ มันจะแตกต่างกันก็คือเหล็กเทวะเนี่ย จะบวกหนึ่งครั้งต่อการ ให้ให้อาวุธได้แค่บวกไปทีละขั้นทีละขั้นอย่างเช่นหนึ่งไปจากขั้นบวกหนึ่งไปขั้นบวกสองแล้วขั้นบวกสองไปขั้นบวกสามนะครับ ส่วนไอ้เหล็ก เอ่อเหล็กอุกกาบาตนะครับจะขึ้นบวก สุ่มระหว่างหนึ่งถึงสามครับตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าคุณตีบวกห้าแล้วอาจจะมีโอกาสได้หกบวกหกหรือบวกเจ็ดหรือบวกแปดครับจะเป็นแม็กซ์สุดถ้าคุณโชคดีพอ โอเคครับครับเมื่อกี้ผมตีไปแล้วครับใช้เหล็ก อุกกาบาตไปหนึ่งตัว โอเคครับมันลดลงอีกแล้วผมก็จะมาใช้เหล็กเทวะในการตีให้มันได้บวกห้าไปก่อนนะครับ โอเคเมื่อกี้ผมน่าจะตีเกินมาครับผมใช้เหล็กผิดครับผมใช้เหล็กดันใช้เหล็กอุกกาบาตตีจากบวกสี่มันขึ้นบวกเจ็ดบวกสามครับเจ็ด โอเคผมมาเปลี่ยนตีบวกห้าเอาตัวที่บวกห้านะครับจะใส่เหล็กเหล็กอุกกาบาตไป อันนี้น่า โอเคครับแล้วก็ตีไปเลยครับตัวนี้ไม่น่าจะรออะไรได้ มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว นะครับจะใช้เหล็กอุกกาบาตไปตัวนี้มี เปอร์เซ็นต์มันอยู่หรือบวกหนึ่งถึงบวกสามโอเคครับตัวนี้ได้บวกแปดครับถือว่าเป็นแม็กซ์สุดของการตีบวกห้าขึ้น ขึ้นอีกขั้นหนึ่งก็คือจะบวกสามก็คือบวกแม็กไปเลย ตัวนี้ก็เก็บไว้ก่อนครับเอาไว้ตีเพราะว่าโอกาสการเสีย อัตราการสำเร็จอยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองครับตัวนี้เก็บไว้ก่อนให้มันเพราะว่ามันมีความเสี่ยงอย่างมาก ตัวนี้จะอธิบายกันนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราใช้ไอ้ตัวเมื่อกี้ไอ้ตัวสีแดงๆเมื่อกี้ก็คือจะเพิ่ม โอกาสการ ของที่ของเราไม่หายถ้าเกิดเราใส่มากของของเราก็จะมีความ ถ้าสมมติว่าตีแตกไปแล้วมันอัดไม่หาย โอเคครับผมจะตีบวก แตกไปแล้วครับบวกแปดเมื่อกี้ เออของผมหายไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ไม้เท้าเลเวลเจ็ดสิบ แป๊บนึงนะครับ อ๋อผมทำไว้ โปรดไว้นี่เองมันถึงไม่ออกมาต้องยกเลิกคำว่าโปรดออกก่อนครับ นี่ครับ เอาโปรดออกปุ๊บ เอาสองอันด้วยฮะ โอเคครับเอาโปรดออกแล้วตอนนี้ก็คือเหมือนจะตีบวกไอ้ไอ้สองอันนี้แหละ ตีบวกไปก่อน เพื่อให้ได้มันมีความเสี่ยงมันจะได้กระจายเขาเรียกว่าความเสี่ยงกระจายครับ โอเคที่ได้มาเมื่อกี้โอเคตัวนี้จะบวกห้าไปก่อนนะครับโดยใช้เหล็กเทวะให้มันบวกถึงห้าไป ไก่บ้านผมขันเร็วครับ นี่เที่ยงคืนอยู่เลยมันขันไปแล้ว โอเคครับบวกห้าไปแล้วผมจะขึ้นบวกอีก จะใช้เหล็กอุกกาบาตตีบวกอีกรอบนึง ลดลงมาเหลือบวกสามครับผมต้องตีใหม่อีกรอบนึงครับใช้เหล็กเทวะเพื่อให้มันได้บวกห้า โอเคครับได้บวกห้าละผมจะเปลี่ยนเป็นเหล็กอุกกาบาต โอเคครับหยุดที่บวกเจ็ดครับไม่แตกครับ ถือว่าเป็นการบวกเพิ่มขึ้นอีกสองขั้นครับตัวนี้ ผมมานั่งใหม่ครับผมมาตีใหม่ครับโอ้โหตอนนี้ผมใช้เทคนิค ดวงล้วนล้วนๆครับนะผมไม่มีอะไรมา ช่วยเสริม option ต่างๆในการ ล้มเหลวครับผมบวกเจ็ดขึ้นบวกแปดบวกเก้าบวกสิบไม่ได้ครับหนึ่งสองชิ้นแล้วครับ โอเคบวกเจ็ดอีกหนึ่งชิ้นครับ เราจะมาขึ้นบวกแปดบวกเก้ากันครับว่ามันจะถึงเก้าไหม โอเคครับผม เป็นความเขาเรียกว่าอะไรครับ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็คือผมจะตีให้มันรัวๆอย่างเงี้ย ก็คือกดยกเลิกตียกเลิกตียกเลิกตีไปเรื่อยๆครับ จนผมคิดว่ามันมันจะตีแล้วมันจะติดครับ ผมถึงจะตี อันนี้คือความไออะไรอะ ความเชื่อส่วนบุคคลครับ ไม่มีอะไรมาอ้างอิงได้ เพื่อนๆต้องเข้าใจครับ ว้าติดครับพี่น้อง บวกสิบมาแล้วหนึ่งชิ้น บวกสิบครับบวกสิบ ตีเพียวๆครับ ไม่มี option อะไรเติมครับ บวกสิบครับ มาแล้วหนึ่งชิ้นครับ เพื่อนๆดีใจกับผมมะเนี่ย ผมดีใจมากเลยเนี่ย ว้า ถึงแม้จะเป็นไม้เท้าเกรดต่ำๆนะ เห็นไหมครับ Attack เพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบแปด ครับ ถ้าเกิดเป็นบวกเก้าที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ option การตีบวกของมัน มันจะอยู่ที่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น เจ็ดสิบ โอ้ เจ็ดสิบแปด ครับ เพิ่มอีกหนึ่งบวก ก็เท่ากับว่าบวกสิบ เอ่อ เพิ่มอีก อ่า การโจม ไม่ ผมไม่แน่ใจเป็นการโจมตีครับ ก็คือค่าบวกของมัน เอ่อ Attack Attack จะเพิ่มอีกสิบเลยนะครับ จากการบวก บวกเพิ่มอีกแค่หนึ่ง ผมว่าผมจะไม่ตี แต่ผมตั้งใจก่อน บวกเก้าเนี่ยก็คือมันคงที่แล้วผมไว้บวกครั้งต่อไปดีกว่า แต่ว่าเหล็กผมก็จะหมดละ โอเค ตอนนี้ผมจะบวกไม้เท้าเจ็ดสิบไหม โอเค เอาตัวอื่นมาขึ้นแทนก่อนครับ ไม้เท้าเจ็ดสิบไว้ก่อน บวกเจ็ดครับ นี่ครับ มันจะถ้าเกิดบวกเจ็ดเป็นต้นไปของจะหายครับ ตอนนี้มีโอกาส ตีอัตราสำเร็จแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จากบวกเจ็ดขึ้นบวกแปดบวกเก้าหรือว่าจะเป็นบวกสิบครับ เหมือนเมื่อกี้นี่ครับ ก็คือเมื่อกี้เพียวๆก็บวกสิบผมโคตรดีใจเลยครับ อาวุธผมไม่แหก ผมหมดไปสามอัน แตกไปสามอันนะครับ ก่อนหน้านี้ ถ้าเพื่อนๆช่วยนับ ช่วยนับมาไหมครับเนี่ย ผมลืมไปแล้ว น่าจะเป็นบวก สามอันที่แตกไปอันที่สี่นี้ได้ อันนี้ความเคย อันนี้ล้วนๆครับเนี่ย ความเชื่อส่วนบุคคลล้วนๆครับเนี่ย เทคนิคของแต่ละคนอะไรประมาณนั้นครับ แหกครับพี่น้องไม่ว่าจะเทคนิคอะไรหรือว่าอะไรก็แหกครับ ว้า น้ำตาเล็ดเว้ย บวก แหกไปกี่อันแล้ววะ สี่ห้าอันแล้วมั้งเนี่ย อ่ะ บวกหกขึ้นบวกเจ็ดบวกแปดหรือว่าจะเป็นบวกเก้าครับ แหกไปอีกครับ สองอันติดครับ โอ้โห ปาดน้ำตาครับ น้ำตาเช็ดหัวเข่าแน่ครับ อ๋อ เสี่ยงบวกแปดของไอตัวไม้เท้าเลเวลเจ็ดสิบครับ นี่กัดฟันสุดๆนะครับเนี่ย เหลือหินอยู่สอง เออ หินเหล็ก เหล็กกระบาดอยู่สองอัน บวกแปดจะขึ้นบวกเก้าหรือว่าบวกสิบ แม็กซ์สุดจะเป็นบวกสิบเอ็ดครับ ขุนทำลายมันน้อยครับตัวนี้ขุนทำลายของผมมันแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองถ้าเขารับกันเขารับประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า สี่สิบ บวกที่เขารับ ไม้เท้าตัวนี้ โอเคผมจะใช้เองครับผมก็เลยจะมาตีเพราะว่าผมตีเป็นเหล็ก เหล็กเทวะเหล็กอุกกาบาตที่เป็น อะไรอ่ะเรียกเป็นล็อกของตัวเองครับก็คือถ้าสมมุติว่า เราใช้เหล็กอุกกาบาตวัดเหล็กเทวะที่ไม่ใช่ของล็อก มันก็สาสามารถจะขายคนอื่นได้แต่ถ้าเกิดใช้ของที่มันถูกล็อกไว้ของตัวเองละ มันก็จะ มันก็จะใช้เฉพาะตัวเรามันจะล็อกจะใช้เฉพาะตัวเรา แต่ถ้าเกิดจะตีบวกไปขายคนอื่นต้องใช้ตัวเหล็กเทวะหรือว่าเหล็กอุกกาบาตที่ไม่ได้ถูกล็อกไว้เฉพาะการใช้งานของเรานะครับเนี่ยมันจะมีมีให้เลือกอยู่ ไอของที่ได้ไอของที่ ไอที่ไม่ได้ล็อกต้องตีได้จากการตีบอสครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของฟรีที่มันให้มามันถูกล็อกไว้ ซึ่ง มาตีบวกอ่ะอันนี้อ่ะสีแดงๆนี่จะเป็นการเพิ่ม อัตรา การตีบวกถ้าเกิดไม่สำเร็จมันจะไม่หายไปนะครับ อย่างนี้ตัวนี้ตั้งสิบอันมันจะเพิ่มอย่าง กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ ก็หลายเปอร์เซ็นต์อยู่ครับเหลือประมาณ อัตราการหายไปอาจจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ โอเคความเชื่อส่วนบุคคลล้วนๆครับตัวนี้ โอเคครับมาลุ้นครับเจ็ดสิบมีชิ้นเดียวเลยครับของเลเวลเจ็ดสิบกว่าจะหาได้ครับบัว ต่างโต๊ะมัน drop น่าจะเป็นต่างโต๊ะตัวเดียวครับที่ drop แล้วก็การไปแจมเขา ตัวน้อยๆตัวเล็กๆอย่างเรา ไปเดียวๆอย่างเราในโอกาสที่จะได้นะน้อยมากครับ แต่ว่าตัวนี้คือโชคดีสุดๆเลยครับผมไปรอบนั้นผมได้มาทั้งไม้เท้าตัวเลเวลเจ็ดสิบแล้วก็พัดของเลเวลเจ็ดสิบด้วย ได้มาสองชิ้น ผมคิดว่ามันตีแตกแน่ครับผมก็เลย ยังไม่ตีครับเนี่ยความ ความรู้สึกล้วนๆครับว่าถ้าเกิดตีไปกดตกลงไปเนี่ยยืนยันไหมเนี่ยมันแตกแน่ครับ โอ้ยทำใจไม่ได้ครับ โอ้โหชิ้นนี้ก็จะหามาได้ครับโอ้ โอกาสแตกยี่สิบเอโอกาสสำเร็จแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แตกแน่ๆครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆก็คงจะลุ้นกับผมเนี่ยรู้ว่ารำคาญผมเนี่ยผมไม่ตีสักทีเนี่ยผมว่าน่าจะมารักรำคาญมากกว่าจะลุ้นกับผมนะครับเนี่ย โอเค เอ้ย ว้า ไม่แตกครับพี่น้องแต่บวกได้แค่หนึ่งครับบวกแค่เก้าได้เก้า โอ้โหทำไม ทำไมดวงของผมมันช่างกระจิ๋วหลิวขนาดนี้ครับถ้าตีบวกอีกหนึ่งเนี่ยก็คงไม่ได้ครับโอกาสมันสำเร็จแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอกาส ที่มันจะแตก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะบวกเก้าขึ้นไปบวกสิบ มาโอเคครับผมน่าจะพอแค่นี้ครับ ของก็ได้บวกเก้ามาหนึ่งชิ้นแล้วก็บวกสิบมาหนึ่งชิ้นครับ ของหายไปน่าประมาณ หกถึงเจ็ด ชิ้นที่มันแตกไปครับ โอ้ ก็ถือว่า บรรลุเป้าหมายนะครับ ได้บวกสิบมาหนึ่งชิ้นบวกเก้ามาหนึ่งชิ้น แป้วเลยครับใจผม นี่ครับเขารับเขารับกันไม้เท้าบวกสิบ สิบสองแต่ขุนสี่สิบสี่เขารับไม้เท้าตัวนี้อยู่ แต่ว่าของผมมันบวกแค่เก้าขุนแค่สามสิบห้าเองครับ และอีกอย่างผมก็ตีเพื่อใช้เองก็เลยใช้ อุกาบาตเหล็กเทวะกับหินอุกาบาต ที่เป็นแบบบล็อกเฉพาะตัวไว้
กดปิดไปเลยไง กดปิดไปเลยไง
โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ครับสำหรับคลิปตีบวกเป้าหมายของเราคือบวก
อืม ต้องปิดก็ได้ก็ปิดสวิตช์ใหญ่เลย
สิบ บวกเก้าแล้วก็บวกแปดเอ้ยสิบเอ็ด สิบ แล้วก็เก้าครับ แต่ไม่ถึงไม่ถึงสิบเอ็ดครับหรือว่าผมบอกไปผิดวะ เก้าสิบ สิบเอ็ดหรอเออช่างมันเถอะผมลืมไปละต้องกลับไปย้อนไปดูที่คลิปต้นครับ ว่าผมพูดว่า แปด เก้า สิบหรือว่า เก้า สิบ สิบเอ็ด ช่างมันเถอะเนาะเพื่อนๆคง ไม่ใส่ใจเรื่องนี้หรอกยังไงผมก็ได้เป้าหมายมาละหนึ่งชิ้นบวกสิบครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ครับกับน้ำตาน้อยๆของผม <laughs> ที่เล็ดออกมา ของผมแตกไปเกือบหมดครับเหลือได้มาแค่สองชิ้นครับ โอเคผมก็ตอนนี้ก็ใส่บวกสิบไปแล้วครับ เอาของบวกเก้า สองชิ้นเก็บไว้เก็บไว้บวกบวกอีกรอบนึงหลังจากที่รวบรวมของทั้งวัตถุดิบตีบวกทั้ง ไอ อาวุธมาได้อีกสักชุดหนึ่ง โอเคครับ ASWP Channel ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันมาณที่นี้ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ